นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 12 มิถุนายน 2565 ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 13 ค่ำเดือน 7 ปีขาน วันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีเขียวสีตองอ่อน สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่า ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือนะครับวันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุฬาออ่างและหอนคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือ จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักถอฐานทอปโททอพุเท่าและนอนเนน Mindset วันนี้ขงจื้อกล่าวไว้ว่า ไม่ต้องเป็นห่วงคนอื่นที่ไม่เข้าใจเราแต่ให้ห่วงตัวเราที่ไม่เข้าใจคนอื่นขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ